ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชมคอนโดวิวติดแม่น้ำเจ้าพระยากันนะครับ คอนโดที่นี่มี 2 อาคารสูง 32 ชั้น ตั้งอยู่บนถนนราษฎร์บูรณะนะครับ ไปครับ เราไปชมคอนโดกัน คอนโดที่นี่มีท่าเรือด้วยนะครับ นี่ครับ เป็นบริเวณท่าเรือของคอนโด มีเวลาเปิดปิด ตรงนี้จะเป็นบริเวณสวนนะครับ แล้วก็พื้นที่เดินเล่นออกกำลังกายกัน วิวแม่น้ำเจ้าพระยา นี่ศาลาบริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับ พักผ่อนหย่อนใจของลูกบ้านทุกๆคน นะครับ ร่มรื่นร่มเย็นครับเดี๋ยวผมพาไปด้านในคอนโดกัน คอนโดตึกนี้มีลิฟต์3ตัวนะครับ ห้องที่จะนำเสนอเพื่อนๆทุกคนห้องนี้เลยครับ 35.82 ตารางเมตร ก็ถือว่ากว้างทีเดียวนะครับ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำอยู่ชั้นที่ 19 ครับ ทุกอย่างที่เพื่อนๆเห็นในภาพเนี่ยหรือวิดีโอนะครับ เจ้าของห้องนี้ให้หมดเลยนะครับ เป็นโซฟานะครับ อุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆนี่บริเวณในห้องน้ำครับ ห้องน้ำก็จะอยู่ในส่วนของห้องนอนนะครับแยกส่วนจากพื้นที่โซนรับแขก หรือว่าพื้นที่ทำครัว ที่นี่จะมีระเบียงด้วยนะครับ จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ พาไปชมส่วนกลางกันครับ sport club ของโครงการที่นี่นะครับ มีสระผู้ใหญ่สระเด็กระบบเกลือครับ ติดกับริมแม่น้ำเจ้าพระยาเหมือนกันครับสระว่ายน้ำที่นี่นะครับ มีห้องฟิตเนสขนาดใหญ่ติดแอร์ แล้วนะครับเรามีห้องแอโรบิก นี่ครับห้องที่3ก็เป็นห้อง squash room ครับ ใครมีแร็กเก็ตก็มาใช้ที่นี่ได้เลยครับ บรรยากาศห้องฟิตเนสครับ โอโถงที่เดียวใหญ่โต แอร์เย็นนี่เป็นบรรยากาศชั้นบนครับของคอนโดที่นี่นะครับ มีห้องซาวน่า ห้องน้ำแยก สะอาดสะอ้านครับชายหญิง นะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศด้านนอกครับของ sport club ของคอนโดที่นี่ครับ บรรยากาศด้านบนของ กรุงเทพมหานคร ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาของที่นี่เลย พื้นที่ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ด้านบนของคอนโดนะครับ ส่วนกลางลูกบ้านทุกคนสามารถขึ้นมาใช้ได้ครับ ประชุมทำงานอ่านหนังสือได้หมดครับ นี่เป็นวิวด้านบนนะครับ ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ครั้งหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ